10 สมุนไพรคลายเครียด ไม่ว่าวัยไหนก็ตามย่อมมีความเครียด ดูจะเป็นของคู่กันสำหรับคนวัยทำงาน บางคนอาจจะหาทางออกให้กับความเครียดโดยการพึ่งยาเพื่อช่วยคลายเครียดชนิดต่างๆ ซึ่งก็เป็นยาที่ทำจากสารเคมี อาจจะมีผลข้างเคียง แถมต้องกินยาอยู่เรื่อยๆ จนเกิดผลเสียตามมา นั่นก็คือการติดยา การดื้อยา และในที่สุดก็เกิดการสะสมพิษ ซึ่งจะส่งผลในระยะยาวต่อร่างกายของเราได้ แต่ยังมีทางเลือกหนึ่งของคนไทยที่ทั้งปลอดภัยและเหมาะสมกับยุคข้าวยากหมากแพง นั่นคือการใช้สมุนไพร ซึ่งมีสรรพคุณในการรักษาและบรรเทาอาการเจ็บไข้ในเบื้องต้นได้จริง และนี่คือ 10 สมุนไพรที่ใช้คลายเครียด 10 อย่าง ก็จะมีขี้เหล็ก ชุมเห็ดไทย ดอกบัวหลวง พริกไทย พลู พวงชมพูดอกขาว ฟ้าทลายโจร มะนาวหรือมะกรูด มะเฟือง และมะละกอ ทีนี้เรามาฟังรายละเอียดของทั้ง 10 สมุนไพรกันบ้าง ชนิดแรกก็คือขี้เหล็ก สมุนไพรคลายเครียด มีการศึกษาพบว่าใบอ่อนและดอกตูมของขี้เหล็กนั้นมีสารที่ชื่อแอนไฮโดรบาราคอน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยคลายเครียด และมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆอีกด้วย เรามีวิธีนำขี้เหล็กมาปรุงเป็นยาสมุนไพรคลายเครียด 2 สูตรดังนี้ก็คือ สูตรแรกก็คือใช้ใบอ่อนและดอกตูมแห้ง 30 กรัม หรือหากเป็นของสดต้องใช้ 50 กรัม นำตัวยาใส่โหลแก้ว เทเหล้าขาวใส่พอท่วมยาแช่ไว้ 7 วัน หมั่นคนบ่อยๆให้ครบทุกวัน พอครบ 7 วันนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำยาจิบครั้งละ 1-2 ช้อนชาก่อนนอน สูตรที่ 2 สำหรับการใช้ใบขี้เหล็กก็คือ ใช้ใบอ่อนแห้งประมาณ 1 กำมือ ต้มกับน้ำ 1 ลิตร กรองด้วยผ้าขาวบาง เอาแต่น้ำดื่มก่อนนอนครั้งละ 1 แก้ว ข้อควรระวังก็คือ ห้ามดื่มมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้ สมุนไพรคลายเครียดอย่างที่ 2 ก็คือชุมเห็ดไทย เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณกล่อมประสาท คลายเครียดและทำให้นอนหลับได้ดี วิธีทำก็คือนำเมล็ดชุมเห็ดไทยประมาณ 1-3 ช้อนโต๊ะ ก็ประมาณ 5-15 กรัม คั่วจนเกรียม แล้วต้มกับน้ำ 1 ลิตร เคี่ยวจนเหลือ 600 มิลลิลิตร กรองด้วยผ้าขาวบางเอาแต่น้ำดื่มแบ่งดื่มครั้งละ 200 มิลลิลิตร เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร หรือจะชงดื่มแทนน้ำชาก็ได้ โดยใส่เมล็ดที่คั่วแล้ว 1 หยิบมือลงในกาน้ำชาขนาดประมาณ 0.5 ลิตร เติมน้ำร้อนให้เต็มดื่มวันละ 3 ครั้งหลังอาหาร ทีนี้มาถึงสมุนไพรคลายเครียด ชนิดที่3ก็คือดอกบัวหลวง ใช้ดอกบัวหลวงสีขาวที่ใกล้จะบาน5ดอกต้มกับน้ำ1ลิตรให้เดือดนาน10นาทีดื่มครั้งละ1แก้ววันละ 3-4 ครั้งหรือดื่มได้ทั้งวันชาดอกบัวหลวงเนี่ยจะมีรสฝาดฝาดหอมหอมดื่มแล้วชุ่มชื่นหัวใจ ทำให้หายอ่อนเพลียสดชื่นขึ้นแถมช่วยให้นอนหลับสบาย สมุนไพรอย่างที่4ก็คือพริกไทย ใช้ต้นพริกไทยแห้งที่หั่นแล้วประมาณ1หยิบมือนำมาคั่วจากนั้นนำไปใส่ในกาชาเติมน้ำร้อนจนเต็มชาต้นพริกไทย ดื่มได้ทั้งวัน หรือวันละ 3-4 ครั้งจะทำให้สมองปลอดโปร่งและช่วยลดความเครียดได้ดีมาก อย่างที่5ก็คือพลู ใบหรือเถาพลูแห้งเนี่ยนำมาคั่วหรืออบแห้ง ชงดื่มแทนน้ำชาได้โดยใช้ใบหรือเถาพลูที่คั่วแล้วประมาณ1หยิบมือ ต้มน้ำร้อน1ลิตรหรือชงใส่น้ำ1กาชาดื่มวันละ 3-4 ครั้งหรือดื่มทั้งวันก็ได้ชาพลูจะออกรสเผ็ดเล็กเผ็ดร้อนรสเผ็ดร้อนเล็กน้อยทำให้ตาสว่างสดชื่น และแก้เครียดได้ สมุนไพรชนิดที่6ก็คือ พวงชมพูดอกขาว ก็สำหรับพวงชมพูดอกขาวนั้นก็ให้ใช้เถาแห้ง1กำมือหรือรากแห้งครึ่งกำมือ ต้มกับน้ำ4ถ้วย ต้มให้เหลือ2ถ้วย รับประทานครั้งละ3ช้อนโต๊ะก่อนนอนช่วยกล่อมประสาทและทำให้นอนหลับ สมุนไพรคลายเครียดอย่างที่7ก็คือฟ้าทลายโจร ใช้ต้นฟ้าทลายโจรตากแห้งประมาณ1กำมือใหญ่ๆแล้วก็หั่นและต้มกับน้ำ1ลิตร กรองเอาแต่น้ำดื่มครั้งละ1แก้วเช้าเย็นก่อนอาหารแก้อาการปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุและก็จะคลายเครียดได้ด้วย สมุนไพรคลายเครียดอย่างที่8ก็คือมะนาวหรือมะกรูด เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่มีอยู่ทุกครัวเรือนมีสรรพคุณช่วยให้นอนหลับบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยและทำให้หายเครียดได้ซึ่งมีวิธีทำง่ายๆ2วิธี ก็ได้แก่การใช้มะนาวการใช้ลูกมะนาวหรือมะกรูด1ลูกเนี่ย ผ่าซีกแล้วก็บีบเอาแต่น้ำใส่แก้วเข้าไปเติมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายไม่ขัดขาวอย่างละครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ให้เต็มแก้วคนให้เข้ากันซะ ดื่มอุ่นๆทันทีเมื่อมีอาการก็จะช่วยคลายเครียดได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าหากว่าดื่มมากไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้ วิธีอันที่2ก็คือ ใบมะนาวหรือมะกรูดแห้งอ่ะประมาณ1กำมือเนี่ย เอาใบมะนาวเอาใบมะกรูดเนี่ยมาคั่ว จากนั้นก็นำไปใส่กาชาเติมน้ำร้อนจนเต็ม ชงเป็นชาดื่มได้ทั้งวันหรือวันละ 3-4 ครั้ง ช่วยขับเลือดลมและแก้เครียดได้ดีมาก เป็นอะไรที่เป็นวิธีที่ง่ายจริงๆเพราะมันอยู่ แทบจะมีอยู่ทุกครัวเรือนอยู่แล้ว มาถึงสมุนไพรคลายเครียด อย่างที่9ก็คือมะเฟือง ใช้มะเฟืองที่แก่จัด1ผลล้างให้สะอาดหั่นและแกะเมล็ดออกนำมาคั้นน้ำใส่แก้ว เติมเกลือครึ่งช้อนกาแฟและเทน้ำร้อนลงไปให้เต็มแก้วคนให้เข้ากันดื่มครั้งละ1แก้วเช้าเย็นก่อนอาหารช่วยกล่อมประสาทและระงับความฟุ้งซ่านทำให้นอนหลับง่ายขึ้น อันที่10ก็คือมะละกอ ใช้ลูกมะละกอขนาดเคืองๆก็คือประมาณ8ขีดถึง1กิโลกรัม1ลูก ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ทำการแกะเมล็ดออกแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆต้มกับน้ำ1ลิตรประมาณ 15-20 นาทีหรือจนกระทั่งน้ำเดือดยกลงแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางเอาแต่น้ำ ยกน้ำที่ได้ตั้งไฟใหม่นำใบชาชนิดใดก็ได้ใส่ลงไป1หยิบมือ ต้มต่อจนน้ำเดือดดื่มแทนน้ำชาได้ทั้งวัน ทีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกสบายช่วยคลายเครียดได้แล้วกับสมุนไพรทั้ง10ชนิด ซึ่งจะมีสมุนไพรบางชนิดนั้นยังช่วยผ่อนคลายก็จะทำให้หลับลึกหลับสนิท และรู้สึกสดชื่นขึ้นทันทีเมื่อเราตื่นขึ้นมาอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากชีวจิต